เมื่อห้องเรียนสี่เหลี่ยมเริ่มแคบเกินกว่าความสนใจใคร่รู้ของนักเรียน นักการศึกษาจำนวนมากจึงตั้งคำถามว่า การจัดการศึกษาแบบที่เคยเป็นมาอาจจะบ่ตอบโจทย์โลกศตวรรษใหม่ จนสถานศึกษาหลายแห่งในประเทศฝั่งตะวันตก ได้เปลี่ยนมาจัดการศึกษาโดยมุ่งเน้นกระบวนการเรียนรู้มากกว่าเน้นที่ความฮู้ โรงเรียนวิทยาสรรค์ศึกษาห้วยโอน อำเภอรัตภูมิ จังหวัดสงขลา หาได้นิ่งนอนใจกับกระแสรูปแบบการศึกษาที่เปลี่ยนไป กลับมาเยือนครั้งนี้ได้มีโอกาสอู้คุยแลกเปลี่ยนกับอาจารย์ทิชากร จินดา หรือรู้จักกันทั่วไปว่าครูตอฮา ประธานผู้บริหารของโรงเรียนหรือผู้อำนวยการโรงเรียนวิทยาสรรค์ศึกษา ซึ่งมีดีกรีถึงด็อกเตอร์ด้านการบริหารการศึกษาอิสลาม การได้มารับฟังและแลกเปลี่ยนกันทำให้เห็นการพัฒนาของโรงเรียนที่ผู้บริหารท่านนี้บ่เคยหยุดนิ่งกับการหาทางเลือกทางออกของการศึกษาให้กับคณะครูนักเรียนได้เรียนรู้รูปแบบใหม่ๆของการศึกษาในยุคปัจจุบัน
ก้าวใหม่ของวิทยาศาสตร์ศึกษานะครับ เดิมทีก็เป็นโรงเรียนที่พูดง่ายๆว่าเติบโตจากจุดเล็กๆนะจุดหนึ่งนะครับ ที่เราทำการเรียนการสอนแบบง่ายๆนะครับ ที่เราไม่มุ่งหวังอะไรมากเกินไปนะครับ แต่ด้วยสภาพปัจจุบันในโลกปัจจุบันสังคมนะครับ ความต้องการของสังคมที่ต้องการจะให้ผู้ไปเป็นผู้นำนะครับ หรือว่าจะใช้ชีวิตในสังคมต้องมีความหลากหลายในเรื่องของความรู้ ดังนั้นวิทยาศาสตร์ศึกษาจึงในณปัจจุบันนี้ก็เริ่มปรับการเรียนการสอนเพิ่มเติมมากขึ้นนะครับ สิ่งหนึ่งที่เราได้พบเจอและได้ค้นได้ประสบมาว่าการเรียนของโรงเรียนสอนศาสนานะครับควบคู่สามัญส่วนใหญ่เราจะมีความเข้าใจว่าจะมุ่งเน้นเรื่องศาสนาอย่างเดียวนะครับ และมองว่าเราจะอยู่ดำรงชีพอยู่ได้อย่างมั่นคง แต่ด้วยสภาพปัจจุบันเราต้องมาคิดใหม่ว่าคนที่เรียนศาสนาครับเรียนสามัญด้วยนะครับ ในที่สุดครับอาชีพเป็นสำคัญยิ่ง อาชีพที่ฮาลาลนะอาชีพที่ถูกต้องตามหลักศาสนา จะต้องมีส่วนสำคัญในการที่จะนำมาให้ผู้เรียนได้เรียนรู้นะครับไม่ฉะนั้นผู้เรียนก็จะเป็นมือล่างตลอดไปนะครับ เราก็คิดมาใหม่ว่าทำอย่างไรในเรื่องศาสนานะครับ ที่เขาเรียนรู้ในมิติต่างๆ เรื่องภาษาก็ดีนะครับเมื่อเขาอยู่ในสังคม เขาต้องนำสิ่งนั้นไปเป็นอาชีพได้ครับ โดยที่ไม่ต้องไปเริ่มใหม่นะครับ เพียงแต่ไปต่อยอดบางอย่างเพิ่มเติมเองนะครับ
ครับ
ในส่วนของวิทยาศาสตร์ศึกษานะครับโรงเรียนนี้ก็เป็นโรงเรียนที่ ปัจจุบันนักเรียน400กว่านะครับ400กว่า ดำเนินการในการสอนมา ตอนนี้ปีเข้าปีที่20แล้วนะครับ20แล้ว เราก็ผลิตนักเรียนไป หลายคนมากมายครับตอนนี้เรากำลังติดตามผลลัพธ์ว่า นักเรียนที่จบจากเราไปนะครับ เขาจะเรียนต่อระดับ มัธยมตอนปลายเข้ามหาวิทยาลัยไปสายอาชีพไปต่างประเทศนะครับ เรากำลัง มุ่งหาว่าผลลัพธ์ของ ผู้เรียนเหล่านี้ เมื่อสำเร็จการศึกษาแล้วเขาอยู่อย่างไรในสังคม เขาเป็นผู้นำในสังคมอย่างไร เขาใช้ชีวิตแบบไหน ครับหรือเขาเป็นผู้นำที่ดี อย่างไรเราต้องติดตามเพราะว่า สิ่งนี้ถ้าเราทราบว่าผลลัพธ์ของสิ่งที่เราได้ ผลิตออกไปนะครับผลผลิตที่เราได้สอนไปแล้วณวันนี้เป็นผลลัพธ์แล้ว จะนำมาซึ่งการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงการเรียนการสอนเราได้นะครับ อันนี้สำคัญนะครับ เดิมทีเราจะเน้นผู้สอนเนี่ยเป็นครูในโรงเรียนนะครับ เฉพาะครูเท่านั้นที่เป็นครูของเราที่สอนในโรงเรียน แต่ณวันนี้เราได้ปรับ ผู้สอนผู้เชี่ยวชาญเข้ามาค่อนข้างมากมาย และเราขยายไปหลายทุกพื้นที่นะใน3จังหวัดภาคใต้ก็มี ด้านภาษามลายูนะครับมาเลเซียต่างๆนี่นะทางภาคเหนือภาคกลางเนี่ยเราพยายามจะหาผู้เชี่ยวชาญ เพราะเราคิดว่า เป็นสิ่งที่ถูกต้องและก็มั่นคงกว่า เพราะว่าครูผู้สอนเขาอาจจะย่ำอยู่กับที่นะครับ การสอนเพื่อที่จะให้ ผ่านพ้นไปแต่ละปีแต่ละปี แต่สิ่งใหม่ๆสิ่งที่จะต้องนำไปใช้จริงๆเนี่ยอาจจะไม่ทันสมัยไม่ทันใช้ก็ได้ ดังนั้นเราจึงอาศัยเครือข่าย ครับผมเลยบอกว่าเครือข่ายวันนี้ เราไม่ได้รู้จักเครือข่ายเพื่อว่าที่จะรู้จักกันอย่างเดียว แต่เราต้องอาศัยประโยชน์ซึ่งกันและกันแลกเปลี่ยน นะครับ และก็ สิ่งที่เน้นย้ำมาตลอดของวิทยาศาสตร์ศึกษา ครูก็ดีผู้บริหารก็ดีหรือว่าผู้เรียนก็ดีนะครับ เราจะต้องเติม การบริหารจัดการเข้าไปตลอดทุกเรื่องนะครับทุกเรื่องเพราะทุกอย่างที่ในสังคมวันนี้เราจะประสบพบเจอแต่ปัญหา แต่เราลืมการแก้ปัญหาด้วยการใช้การบริหารจัดการนะครับชั้นวิทยาศาสตร์ศึกษาตอนนี้ เราพยายามที่จะเติมเข้าไปในให้ผู้เรียนได้ทราบได้รู้นะครับว่าการเรียนการสอนทุกอย่างในโรงเรียนนั้นจะต้องใช้การบริหารจัดการเข้าไปด้วยอย่างเช่นนักเรียนประสบเรื่องของในขณะที่ มีเป็นหน้าฝนฝนตกฤดูฝนเนี่ย นะครับฝนตกเยอะน้ำอาจจะเยอะ ต่างๆมากมายรบกวนในการเรียนการสอน ครูผู้สอนผู้บริหารนักเรียนจะวางแผนอย่างไร จะเรียนอย่างไรให้ได้ แต่ถ้าเราคิดว่าฝนตกเรา ไม่จำเป็นต้องเรียนหนังสือเราอาจจะ พักก่อนเพราะฝนมันตกอะไรต่างๆเนี่ยแต่วันนี้ไม่มีเวลาละ หรือในขณะที่อากาศแปรปรวนนะครับเรื่องของ ความร้อนนะครับอากาศร้อนมากขึ้นเนี่ย เราต้องปรับอย่างไร ทุกอย่างครับไม่ว่าเรื่องการแต่งกายนักเรียนอาหารการกิน คาบเรียนเวลาเรียนสถานที่นะครับซึ่งวันนี้ถ้า ท่านใดเข้ามาวิทยาศาสตร์จะเห็นว่า แหล่งเรียนรู้ของเราเนี่ย ทุกที่ไม่ว่าจะเป็นที่พักโรงอาหารนะครับชุมชนร้านค้าภาคสนามนะครับ เราจะ ขยายห้องเรียน โดยใช้แหล่งเรียนรู้เป็นตัวช่วยนะครับ อันนี้เป็นสิ่งเราคิดว่า น่าจะให้เด็กสมัยใหม่เด็กนี้นะครับ มีความสุขกับการเรียนมากขึ้น และที่เติมเข้าไปเรื่องของ เรื่องนิดนึงว่าตอนนี้เราเรียนเครือข่ายทางต่างจังหวัดนะครับเช่น เรียนวิชาอัลกุรอานครับอัลกุรอานเราใช้จากทางกรุงเทพสอนเข้ามานะครับ ภาษาจีน เราก็สอนมาจากเชียงใหม่นะครับก็มีมาครับภาษาอาหรับแล้วก็มาจากกรุงเทพก็มี นะครับส่งมานักเรียนก็จะเรียนเป็นกลุ่มๆก็ รู้สึกว่าดีขึ้นมากนะดีขึ้นกว่าเก่าเยอะครับถามว่าทำไมต้องปรับเพราะว่า ยุคเรา อาจจะรับ การความรู้เนี่ยจากครู และค้นคว้าด้วยตัวเองนะครับ แต่ยุคนี้อาจจะไม่เพียงพอ ต้องรับประสบการณ์จากผู้อื่นด้วย นะครับบางทีเราเรียนไปแต่เราไม่รู้จะใช้อย่างไร แต่ถ้าได้คุยกับผู้เชี่ยวชาญ ที่ส่งผ่านเข้ามาทางออนไลน์ก็ดีนะครับ ทำให้เด็กรู้จักการนำไปใช้เพราะว่าผู้สอนจะเล่าประสบการณ์ในการไปใช้จริงนะครับก็จะทำให้ผู้เรียนมีความ ง่ายในการเรียนและประสบความสำเร็จมากขึ้นครับ ในส่วนของใน การบริหารจัดการการเรียนการสอนนะครับ ผมก็อยากจะเชิญชวนนะครับ องค์กรการศึกษา องค์กรใดๆก็ตามครับถือเป็นองค์กรการศึกษาหมดนะครับ เราแลกเปลี่ยนกันนะครับ เราวันนี้ผมพยายาม จะลด และจะเลิกการใช้คำว่าศึกษาดูงาน แต่จะใช้คำว่าแลกเปลี่ยน เพราะว่าในส่วนของเราอาจจะมีดีก็ได้เขาอาจจะรับไปใช้ส่วนเขาดีเรามาใช้นะครับแต่ถ้าเราศึกษาดูงานเราอาจจะมองด้านเดียว ด้านด้อยของเราแล้วไปด้านเดียวของเขา มันทำให้เกิด วันหนึ่ง มันไม่เหมาะกับบริบทของเรา ครับฉะนั้นวันนี้ก็พยายามจะ สื่อไปทางผู้บริหารหรือว่าโรงเรียนต่างๆเนี่ย คนถึงเวลาแล้วล่ะนะโดยเฉพาะเราเป็นมุสลิมด้วยหรือว่าวิถีของอิสลามต่างๆพวกนี้นะ เรามาแลกเปลี่ยนกัน ครับ ไม่อยากใช้คำว่าก๊อปปี้แต่ว่าใช้ว่าแลกเปลี่ยนเพราะมันวิธีเดียวกันนะครับแล้วจะทำให้ ผู้เรียนรู้สึกว่ากว้างขึ้น ใช่ไหมไม่ฉะนั้นผู้เรียนจะมองว่าเราเรียนในบทนี้เพราะตรงนี้สอนอย่างนี้ แต่วันนี้เราต้องแลกเปลี่ยนกันหลายๆพื้นที่นะครับ แล้วก็ ส่วนผู้เรียนนะครับฝากกับเพื่อนบริหารนะครับอย่างวันนี้เรามีนักบินเป็นมุสลิมนะครับผมยกอย่างว่าจากเดิมไม่เคยได้ยินนะครับ วันนี้เรามีแพทย์เก่งๆเป็นมุสลิมครับ สิ่งเหล่านี้มันฮาลาลให้เราตั้งนานแล้ว แต่เราไม่ได้เอ่ยกับผู้เรียนว่า ไม่จำเป็นต้องไปเป็นอิหมัมอย่างเดียวนะ คอเตบิลานอย่างเดียวนะแต่คุณต้องไปเป็นสิ่งเหล่านี้ได้ เป็นผู้นำจิตอาสาได้เป็นผู้นำประสานเรื่องของชุมชนได้ ตำแหน่งเหล่านี้นะครับ มันไม่ได้เป็นสิ่งที่ถูกต้องห้ามเลย ครับฉันก็ฝากว่า เราสร้างเด็ก นะให้ไปสังคมโดยที่ว่า ทำงานได้ทุกหลายมิติหลายงานเนี่ย เราไม่ได้โฟกัสมาว่าเฉพาะเด็กมุสลิม เด็กศาสนาไหนก็ได้ครับเขาต้องเปิดกว้างไปอยู่หลายๆหลายงานและเขาจะมีความสัมพันธ์กัน ท้ายสุดเราก็จะมีคำตอบว่าคำว่าพหุวัฒนธรรม นะครับเพราะพหุวัฒนธรรมจากคนที่ทำประโยชน์ต่างๆและมาพหุวัฒนธรรมได้แต่คนที่ไม่มีประโยชน์นะครับไม่ได้ทำประโยชน์ในสังคมนะแน่นอนคนเหล่านี้จะไม่รู้จักคำว่าพหุวัฒนธรรม นั้นพหุวัฒนธรรมคือคนที่เขาทำเพื่อสังคมทำเพื่อความทำความดีทำงานที่สร้างสรรค์นะครับแล้วก็มารวมตัวกันครับหวังว่าในอนาคต เราอยากเห็นในประเทศไทยดีนะครับว่า ทุกคนนักเรียน ทุกๆศาสนาเขาจะ มา ทำงานร่วมกันได้ นะครับในทุกงานนะครับไม่มีการกีดกันงานไหนงานนั้นนะครับได้หมดทุกงาน เพราะสังคมต้องการสิ่งเหล่านี้ครับ
من صليت بكل الأنبياء.